สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติและพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านครับวันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ออกมาพบปะพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรที่เคารพทุกท่านอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดได้ออกมาพูดคุยกับพี่น้องเกษตรกรช่วงปีใหม่ 2564 ในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้เพื่อพัฒนาอาชีพและรายได้ที่มั่นคงยั่งยืนและโกโก้ที่บริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดนำมาส่งเสริมให้พี่น้องเกษตรกรปลูกก็คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 ของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีโกโก้เป็นพืชเศรษฐกิจแห่งอนาคตเติบโตเร็วมากกระแสโกโก้เติบโตอย่างรวดเร็วหลังจากที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีได้พูดคุยไว้เมื่อปี 60 ได้คุยไว้บอกว่าอีก 3 ปีโกโก้จะเต็มไปหมดและหลังจากปี 60 61 62 พอมาปี 63 ปีที่แล้วนะครับโกโก้ มีเกษตรกรปลูกกันอย่างเยอะมากหลังจากที่ปี 60 นั้นกระแสโกโก้ยังไม่ค่อยเติบโตเท่าไหร่แล้วยังมีเกษตรกรปลูกกันน้อย และพอมาปี 63 โกโก้ก็เต็ม มีทุกภาคของประเทศไทยที่เกษตรกรปลูกกันทั้งอิสระปลูกทั้งรวมกลุ่มกันปลูกเป็นกลุ่มรวมทั้งมีบริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่ๆ 2-3 ปี 10 กว่าบริษัทที่เปิดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้เสร็จแล้วในเรื่องของการส่งเสริมการปลูกโกโก้เป็นกระแส มีเกษตรกรหลายท่าน ที่คิดว่าโกโก้สามารถปลูกแล้วจะมีที่ขายและปลูกแล้วจะมีตลาดรองรับแต่ความเป็นจริงของโกโก้ยังมีรายละเอียดอีกมากมายรวมทั้งกลุ่มบุคคลหรือว่ากลุ่มบริษัทต่างๆที่เปิดกันขึ้นมาใหม่ๆที่เพิ่งเปิดมา 2-3 ปียังไม่มีองค์ความรู้ยังไม่มีเทคโนโลยียังไม่มีตลาดปลายทางหรือตลาดส่งออกหรือว่ายังไม่มีองค์ความรู้ในการหมักในการแปรรูปอาจจะเป็นปัญหาในเรื่องของผลผลิตที่จะออกมาในอนาคตอีก2 ปี 3 ปีข้างหน้า ช่วงนี้นะครับเกษตรกรที่ปลูกกันก็ยังไม่พบปัญหาในเรื่องของโกโก้เพราะว่าผลผลิตยังออกน้อย และโรงงานแปรรูปหรือกลุ่ม บุคคลที่รวมกลุ่มกันแล้วก็ส่งเสริมปลูกโกโก้ก็ยังไม่ค่อยพบปัญหาเท่าไหร่แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีได้โทรมาแจ้งกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดของผมเมื่อสัปดาห์ที่แล้วท่านบอกไว้ว่า โกโก้อาจจะเป็นปัญหา ในอนาคตเพราะว่า ในเมล็ดโกโก้แห้งจะมีสาร ตัวหนึ่งที่เกิดขึ้นในเมล็ดโกโก้แห้ง นั่นก็คือสารโอคราท็อกซินเอ สารตัวนี้เป็นเชื้อราที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง ที่บริษัทหรือโรงงานหรือกลุ่มบุคคลหรือเกษตรกรที่ไปหมักเมล็ดโกโก้ โรงหมักโรงอบไม่ได้มาตรฐานวิธีการหมักการอบอาจจะไม่มีเทคโนโลยียังไม่มีองค์ความรู้และสารโอคราท็อกซินเอซึ่งเป็นสารปนเปื้อนเป็นเชื้อราอันตรายที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้งเพราะฉะนั้นแล้วสารตัวนี้ไม่สามารถทำลายด้วยความร้อน ไปทำโฮมเมดช็อกโกแลตทำมือ และไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ได้จากเมล็ดโกโก้แห้งที่มีสารปนเปื้อนหรือมีเชื้อราโอคราท็อกซินเอเหล่านี้ไปแล้ว ผู้บริโภคอาจจะเกิดอันตรายกับตัวผู้บริโภคก็คือสารเชื้อราโอคราท็อกซินเอจะก่อให้เกิดเป็นโรคมะเร็งได้เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์ดร.สรรด้วยความห่วงใยจึงได้แจ้งบริษัท JPY ว่าการส่งเสริมการปลูกควรจะบอกวิธีการและก็ให้เกษตรกรนั้นทำอย่างถูกต้องถูกวิธีและสารตัวนี้นะครับซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีได้แจ้งไว้นะครับก็อยากให้พี่น้องเกษตรกรได้ดูนะครับ โอคราท็อกซินเอนะครับ เนี่ยฮะ ครับ สารโอคราท็อกซินเอนะครับเป็นสารอันตรายก็คือเป็น เชื้อราชนิดหนึ่งที่อยู่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้ง ที่บางกลุ่ม หรือว่าบางบริษัทนะครับขอใช้คำว่าบางกลุ่มบางบริษัท อาจจะยังไม่มีองค์ความรู้อาจจะไม่มีเทคโนโลยีในการหมักเมล็ดโกโก้แห้งในการอบเมล็ดโกโก้แห้งเพราะฉะนั้นแล้วในเรื่องของคุณภาพของเมล็ดโกโก้ที่จะนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจะมีสารตัวนี้นะครับก็คือโอคราท็อกซินเอเป็นเชื้อราที่ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้งที่ โรงหมักโรงอบไม่ได้มาตรฐานไม่ได้คุณภาพเมล็ดโกโก้แห้งก็จะปนเปื้อนด้วยโอคราท็อกซินเอเป็นเชื้อราชนิดหนึ่งที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นท่านอาจารย์ดร.สรรได้แจ้งมาก็คือสารตัวนี้ไม่มีสีไม่มีกลิ่นและไม่สามารถที่จะทำลาย ด้วยความร้อนได้นะครับ นี่ครับเป็นปัญหาของช็อกโกแลต ทั่วโลกนะครับเมล็ดโกโก้แห้งทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะเป็นแค่ประเทศไทยเพราะฉะนั้นแล้วทั่วโลกก็เจอปัญหาตัวนี้เหมือนกันก็คือ ถ้าหมักไม่ถูกวิธี อบแห้งไม่ถูกวิธีก็จะมีเชื้อราโอคราท็อกซินเอตัวนี้ปนเปื้อนอยู่ในเมล็ดโกโก้แห้งมันเป็นทั่วโลกครับและเป็นเรื่องใหม่ที่ประเทศไทยได้เจอและกรมวิชาการกระทรวงเกษตรก็ได้แจ้งอาจารย์ดร.สรรไปนะครับเป็นเรียนเชิญท่านไปเป็นคณะทำงานเพื่อไปตรวจสอบและก็ไปหาวิธีป้องกันดูแลไม่ให้สารตัวนี้ที่มันจะมีวิธีกำจัดอย่างไรเมื่อไม่ให้มันปนเปื้อนไปในเมล็ดโกโก้นะครับนี่ฮะ สารตัวนี้มันเกิดจาก การหมัก และการตากแห้งไม่ถูกวิธีนี่ฮะเป็นเรื่องใหม่ของโกโก้ทั่วโลกนะครับเนี่ยฮะ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีบอกว่า ให้เกษตรกรปลูกโกโก้แล้วมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตจะซื้อผล โกโก้สุกสายพันธุ์ IM1 เป็นผลโกโก้สุกเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลตเพื่อนำไปหมัก และก็ไปอบแห้งโดยผ่านกระบวนการที่ทันสมัยที่มีเทคโนโลยีและมีเครื่องหมักเครื่องอบที่ทันสมัยที่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นแล้วเชื้อราโอคราท็อกซินเอก็จะไม่ปนเปื้อนในเมล็ดโกโก้แห้งเพราะว่าตลาดของบริษัทมาร์คลินฟาร์มมาร์คลินช็อกโกแลตอยู่ต่างประเทศก็คือฝรั่งเศสอิตาลีญี่ปุ่นและสิงคโปร์และพร้อมทั้งสหรัฐอเมริกาและอินเดียก็กำลังจะมาทำสัญญาเพราะฉะนั้นแล้ว โกโก้เมล็ดโกโก้แห้งจะต้องได้คุณภาพและต้องมีมาตรฐานจะต้องไม่มีสาร ตัวนี้ เจือปนอยู่นะครับเวลาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์แล้ว ไม่มีเชื้อราโอคราท็อกซินเอตัวนี้ปนเปื้อนเข้าไปแล้วไปทำเป็นผลิตภัณฑ์ก็จะปลอดจากสารเชื้อราตัวนี้ ผู้บริโภคก็ปลอดภัยตลาดก็ต้องการเพราะฉะนั้นแล้วมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีได้แจ้งกับบริษัท JPY โกโก้ไทยจำกัดของผมโทรมา2รอบเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ให้เราติดตามดูแลสมาชิกเกษตรกรเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันตั้งแต่เริ่มปลูกก็คือโกโก้สายพันธุ์ IM1 เราต้องปลูกแบบอินทรีย์วิธีการปลูกวิธีการดูแลวิธีการให้ปุ๋ย และก็พวก แมลงศัตรูพืชนะครับ ที่อาจจะมาเป็นอันตรายต่อโกโก้ในระหว่างปลูกนะครับเราจะมีคู่มือของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สรรละอองศรีนะครับคู่มืออันนี้เป็นทุกเทคโนโลยีการปลูกคู่มือการปลูกนะครับเราจะมีให้ เกษตรกรและการปลูกโกโก้สายพันธุ์ IM1 ต้องปลูกแบบอินทรีย์ต้องปลูกแบบออร์แกนิกนะครับเริ่มต้นที่ดีก็คือปลูกแบบอินทรีย์ที่ ได้โกโก้ที่ได้มาตรฐานและคุณภาพ 2 เมล็ดโกโก้ผลโกโก้ก็จะใหญ่เมล็ดก็จะเต็มฝักเสร็จแล้วเวลาหมักก็ต้องเอาผลสดไปหมักที่มาร์คลินฟาร์ม มาร์คลินช็อกโกแลตเท่านั้นจะให้เกษตรกรหมักไปผ่าแล้วก็หมักเอง อาจจะไม่ได้คุณภาพเพราะว่าโรงหมักโรงอบที่เกษตรกรทำอาจจะไม่ได้มาตรฐานเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงจำเป็นต้องซื้อผลสุกผลสดโกโก้สายพันธุ์ IM1 ส่งให้บริษัทมาร์คลินช็อกโกแลตมาร์คลินช็อกโกแลตก็จะเอาไปผ่าแล้วก็เอาไปหมักแล้วกลับทุก2วันนะครับการหมักเสร็จแล้วเอามาอบอีก 2-3 วันตามอุณหภูมิที่เหมาะสมก็จะไม่มีเชื้อรา โอคราท็อกซินเอตัวนี้ปนเปื้อนไปเวลาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ ก็ปลอดภัยสำหรับผู้บริโภค ปลอดภัยสำหรับตลาดที่รองรับอยู่ในขณะนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราเริ่มต้นตั้งแต่การปลูกแบบอินทรีย์ เราติดตามดูแลสมาชิกเกษตรกร และรับซื้อผลสดผลสุกเข้าโรงงานมาร์คลินช็อกโกแลต การที่เกษตรกรจะหมักหรืออบเองนั้นจะต้องได้รับ การอบรมการดูแลแม้กระทั่งโรงหมักโรงอบจะต้องเป็นมาตรฐานที่มาร์คลินจะต้องมาทำให้สร้างให้ ในอนาคตเราจะต้องทำแบบนั้นนะครับ ก็รวมกลุ่มกันให้ได้ จำนวน1,000 ไร่ 2,000 ไร่ในเขตพื้นที่ภาคกลาง ซึ่งท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารท่านพูดไว้ ถ้าจะหมักเองก็ต้องมีฝ่ายเจ้าหน้าที่ของมาร์คลินช็อกโกแลตมาอบรมวิธีการหมักมาบอกวิธีการหมักการอบแห้งและรวมกลุ่มกัน แล้วก็มาอบรมการอบการหมัก เราไม่สามารถให้เกษตรกรหมักเองนะครับ เพราะฉะนั้น ปัญหาที่จะเกิดกับเกษตรกรในอนาคตข้างหน้า ปัญหากับกลุ่ม เกษตรกรหรือว่ากลุ่มบุคคลที่รวมกลุ่มกันเพื่อส่งเสริมปลูกโกโก้ และโรงงานบริษัทที่เปิดขึ้นมาใหม่ๆ 2 ปี 3 ปีที่ผ่านมาแต่ยังไม่มีองค์ความรู้ยังไม่มีเทคโนโลยีในการหมักการอบ ยังไม่มีประสบการณ์ในการหมักการอบ หรือโรงหมักโรงอบที่ไม่ได้มาตรฐาน โรงงานแปรรูปที่ไม่ได้มาตรฐานแล้ว ปัญหาที่จะตามมาสำหรับ โกโก้ที่จะเอามาเข้าโรงงานแปรรูป ดังนั้นในเรื่องของปัญหาเหล่านี้ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.สารละอองศรีท่านมีความห่วงใยและบริษัท JPY โกโก้ไทยก็ออกมาพูดให้พี่น้องเกษตรกรได้รับทราบว่าปัญหาเหล่านี้เราควรจะป้องกันอย่างไรและควรจะดูแลอย่างไร เพราะฉะนั้นในเรื่องของโกโก้ เกษตรกรสามารถปลูกได้ แต่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะประสบผลสำเร็จในการปลูกโกโก้ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มบุคคลหรือว่าเกษตรกรเอง หรือว่าจะเป็นโรงงานหรือว่าบริษัทที่เปิดกันขึ้นมาใหม่ๆ เพราะโกโก้ยังออกมาน้อย ปัญหาที่จะตามมานั้นก็ยังไม่เจอ และทุกอย่างที่ออกมาต้องได้มาตรฐาน ก็คือต้องได้รับเครื่องหมายอย.เครื่องหมายมาตรฐานต่างๆ แม้กระทั่งโรงหมักโรงอบ แล้วก็ โรงงานแปรรูป สิ่งเหล่านี้ ฝากพี่น้องเกษตรกรให้เก็บไปคิดวิเคราะห์แล้วก็พิจารณาให้รอบคอบรอบด้าน ก่อนจะตัดสินใจปลูกโกโก้ ควรที่จะพิจารณาให้รอบด้านในเรื่องสายพันธุ์ในเรื่องโรงงาน ในเรื่องตลาดส่งออก เพราะว่าปัญหาที่จะตามมากับความมั่นคงยั่งยืนของพี่น้องเกษตรกรในอนาคตข้างหน้า มันอาจจะเจอแน่นอน เพราะฉะนั้นฝากไว้ ถ้าพี่น้องเกษตรกรฟังแล้วดูแล้วนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อให้เกษตรกรท่านอื่นได้รับทราบข้อมูลตรงนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติ ขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณสมาชิกเกษตรกรที่เคารพทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ สวัสดีครับ